สวัสดีนะครับ คุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายวาย นิยายเสียง จากปริยวิทย์นะครับ วันนี้นิยายวายฟังฟินฟิน นำพานิยายวายเรื่องใหม่ที่จะนำมาอ่านแทนนิยายวายเรื่องนิมิตลิขิตรักนะครับ เรื่องใหม่เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า ปราบพยศไอ้แป้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ปราบพยศไอ้แป้งขอเสนอเป็น บทนำ เสนอเป็นการแนะนำตัวละครนะครับ และก็เรื่องราวแบบสปอยเล็กๆน้อยๆให้คุณผู้ฟัง ได้รับฟังกันนะครับ ฝากไอ้แป้ง ไอ้เด็กจอมพยศคนนี้เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ คุณผู้ฟังพี่ๆแม่ๆ เพื่อนๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ นิยายวายเรื่องนี้สร้างสรรค์ขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียนเพียงเท่านั้น สถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริง อาจมีพฤติกรรมรุนแรง มีคำพูดที่ไม่สุภาพสอดแทรกในเนื้อเรื่อง ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความบันเทิง และเพื่ออรรถรสในการรับฟังเพียงเท่านั้นนะครับ โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ บทนำนิยายวายเสียงเรื่อง ปราบพยศไอ้แป้ง นับตั้งแต่วันนั้น ไอ้เอ็ด ก็คือผู้ชายคนแรก และคนสุดท้ายของไอ้แป้ง เงิน คือสิ่งเดียว ที่มันศรัทธา ยิ่งกว่าความรักจอมปลอม พวกมึงอย่า มาพูดเรื่องความรักกับกู น้อยคนนัก ที่จะรู้ว่า ไอ้แป้ง เคยมีผัว นอกจากชื่อแล้ว ในตัวของแป้ง ไม่มีอะไรที่สื่อถึงความอ่อนหวานเลยสักอย่าง นอกจากชื่อแล้ว ในตัวของแป้ง จะเรียกว่ามีแต่ความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าด มัน ก็ไม่ใช่อีกแหละ ที่จะบอกก็คือ นอกจากชื่อแล้ว ในตัวของแป้ง มันมีแค่ความเผ็ดร้อน เป็นไอ้เด็กแสบซ่า ผ่านรก ที่ใครๆ ก็ไม่กล้าเข้าใกล้ นอกจากรอยสักที่ประดับอยู่ที่แขนซ้าย ลามมาจนถึงครึ่งลำตัวแล้ว นอกจากนั้น ก็หาความงดงามของเรือนร่างไม่เจอเลย กล้ามเนื้อที่แข็งปัก กับซิกแพค6คู่ตลอดทั้งแนวลำตัว บ่งบอกว่าผ่านการออกกำลังกายมาอย่างหนัก แผงอกแบนราบ ที่ประดับไปด้วยตัวอักษรที่เป็นชื่อและนามสกุลของตัวเอง ก็ยังบ่งบอกให้รู้ว่า ไม่สามารถ ไปเป็นเมียใครได้เลย ถ้าไม่ใช่เพราะพลาด ใครที่ไหนจะกล้าแตะต้องเนื้อตัวของนักเลง ที่เป็นนักมวยอย่างมัน ใครๆก็บอกว่า ถ้าอยากรักษาชีวิตตัวเองไว้ อย่าได้ ไล่เทียบกระดูกกับคนอย่างไอ้แป้ง น้อยคนนัก ที่จะรู้ว่า ไอ้แป้งมันเคยมีผัว <laughs> ที่บอกว่าเคยมี คืออะไรรู้ไหม คือคำว่าเคย คือ แปลว่าตอนนี้ ไม่มีแล้วไง เอา ชน เอาชน เอาชน วันนี้ ไม่เมา ไม่เลิก ใครกลับก่อนคนนั้นเป็นหมาเว้ย <laughs> เออใช่ เอ้าเชิญ พี่ ฉันจับได้คาหนังคาเขาอีกแล้วนะพี่ ไหน เอามาให้กูดู นี่ไงพี่ ภาพที่เห็นในคลิป คือผู้ชายร่างสูงกับ ผู้ชายร่างบาง อ่อนแอน หน้าตาหวานเจี๊ยบ กำลังคลอเคลีย นัวเนีย กันราวกับปลากัดในช่วง ฤดูเลือกคู่ แป้งถึงกับควันออกหู เพราะไอ้คนที่มาด้วยกันคืนนี้ กำลังไปม่อ กับไอ้หน้าหวานที่นั่งอยู่โต๊ะข้างๆคงคิดว่า อุตส่าห์ชวนกันไปในที่ลับตาคนแล้ว แต่ก็ยังไม่วายที่ ไอ้เด็กรุ่นน้องของเขา อุตส่าห์ ไปเห็นแล้วถ่ายคลิปมารายงานจนได้ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เห็นคาตาขนาดนี้ ใช่สิ เพราะคนอย่างไอ้แป้ง มันไม่ใช่หนุ่มน้อยน่ารักสวยหวานและอ่อนโยน น่าทนุถนอมแบบนั้นนี่ อยู่ทางนั้นพี่ แป้งเดินดิ่งตามไอ้โต้ง เด็กรุ่นน้องที่ทำงานที่อู่ซ่อมรถเดียวกันไปด้วยความไวแสง คนอย่างไอ้แป้ง ฆ่าได้แต่หยามไม่ได้ ถ้ากูไม่เมาเหมือนหมาวันนั้น มึงคิดเหรือว่า จะได้แอ้มกูง่ายๆ ไม่มีวันซะหรอก แป้ง ไอ้แป้งมันไม่พูดพร่ำทำเพลง ไปถึงที่ได้ก็ กระทืบถีบยอดหน้าคู่ขาของมันเอง จนสุดแรง อีกฝ่ายกระเด็นไปไกลจนโต๊ะเหล้าแถวนั้นเทกระจาด ล้มระเนระนาดกันเป็นแถบ อีกฝ่ายหนึ่งก็ล้มลงไปกองอยู่กับพื้น ยังไม่ทันได้เงยหน้าขึ้นมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น ไอ้แป้งมันก็ กระโจนขึ้นไปค่อมร่างหนา แล้วซัดหมัดเทวดาเข้าไปถวายถึงที่ จนรุ่นน้องที่มาด้วยกันถึงกับร้องห้ามเสียงหลง พี่ พอแล้ว ถ้าพี่ไม่หยุดมันได้ตายจริงแน่ ก็กู อยากให้มันตาย แป้ง เอ็ดขอโทษ ไปขอโทษกับตีมึงในนรกเถอะไป กูเคยบอกมึงแล้วไง ว่าถ้ากูเห็นอีกครั้ง กูไม่เอามึงไว้แน่ แต่เอ็ดเปล่านะ มึง ไม่ต้องมาแก้ตัว เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวมันตาย ปล่อยกู ต่อไปนี้ กูกับมึงขาดกัน ถ้าไม่อยากตาย อย่าโผล่หน้ามาให้กูเห็นอีก และนับตั้งแต่วันนั้น ไอ้เอ็ด ก็คือผู้ชายคนแรกและคนสุดท้ายของไอ้แป้ง และนับตั้งแต่วันนั้น ไอ้แป้งก็มีอู่ซ่อมรถและโมดิฟายรถแข่งเป็นของตัวเอง มีแค่เพื่อน พี่และน้อง ที่อยู่กันเหมือนครอบครัว สิ่งที่มันบูชา มีเพียงแค่เงินเท่านั้น เงิน คือสิ่งเดียวที่ศรัทธา ยิ่งกว่าความรักที่เหลวไหลและจอมปลอม ต่อไปนี้ พวกมึงอย่า มาพูดเรื่องความรัก กับคนอย่างกูอีก จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทนำบทแรก ที่ปริยวิทย์นำมาอ่านให้ได้ฟังนะครับ จากนิยายวายเรื่อง ปราบพยศไอ้แป้ง เรามาแนะนำตัวละครที่ชื่อแป้งในบทนำบทนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ สุดแสบสุดซ่า เปรี้ยวเข็ดฟันอย่าง ที่ได้แนะนำไปหรือเปล่าครับ มาติดตามตอนต่อไปในวันถัดไปนะครับ ติดตามลุ้นชีวิตความรัก ชีวิตการทำงาน หรือชีวิต ทุกอย่างของไอ้แป้งนะครับ คนอย่างมัน เกลียดความรักขนาดนี้ แล้วคนที่จะมาเป็นคนรักของมัน จะเป็นคนแบบไหนกันนะ โปรดติดตามลุ้นปราบพยศไอ้แป้งได้ ในบทที่ 1 ในวันถัดไปนะครับ